ทีนี้ดูก้อนเงินครับสวัสดีครับก้อนเงินสวัสดีครับก่อน ก้อนเงินเล่นกับใคร ก้อนเงินเล่นกับสยามสยามเหนื่อยหรือยังครับ อ้าวอย่าทำน้องแรงเด้อ ก้อนเงินสยามฟัดกันอีกแล้ว เอ้ยสยามสู้เขาสิลูกสยามสยามสู้เขาสิลูกก้อนเงินนะ สยามลุกกันสิลูก ตบเลยตบเลยสยามตบเลยครับ สยามตบเลยครับสยามตบเลยครับเอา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 แล้วเจ็บแล้วเจ็บไหมเจ็บไหมก้อนเงินทำแรงแรงเด้อ ทำน้องแรงนะใส่เห็บใส่หมัดให้น้องเด้อ สยามเตะเลยสยามเตะเลยโอ้มาหาพ่อลูก หลบพ่อแล้วบ่หลบพ่อแล้วก้อนเงิน อีกแล้ว เฮ้ยทำสยามแรงเด้อ สยามพัดเลยลูกพัดเลยสยามพัดเลยลูกสู้เลยสยามสู้เลย ไปเดินมาโน่นทับทวี ทับทวีครับ ทับทวีมานี่เร็ว ทับทวีมาเล่นเร็ว ทับทวีมานี่เร็วลูกเร็ว มาแล้ว เอาสยามเอา สยามสู้เขาสู้เร็ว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  เอาเอา สยามเหนื่อยแล้ว ก็เงินทำน้องแรงน้อยเจ็บแล้ว โอ้ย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  ไปไปสู้กับยูริไป สยามยอมแพ้แล้ว สยามยอมแพ้แล้วตบแล้วตบเลยตบเลยลูกตบเลย ตบก้อนเงินเลย ตบก้อนเงินเลยถีบมันเลย น่ารักจังเลยก้อนเงิน ก้อนเงินน่ารักจังเลยใส่หิบใส่หมัดให้น้องแย่น้องเล่นเลย แย่น้องเล่นน้อยเอ้ยจะอย่าหมดแล้วไปเล่นกับยูริไป ขนุนขนุนนอนเล่นแล้วครับ ขนุนครับ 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 ขนุนเร็ว ขนุนกระเวงกลัวอะไรละ กลัวสยามหรือ จุมจิ้มมานอนหลับอยู่ตรงนี้ซับวีเดินเข้ามาหาแล้วเล่นอยู่เย็นกับจุมจิ้มวันนี้ยูริเร็ว ยูริยูรินอนแล้วก้อนเงินมาเร็ว ก้อนเงินมาเร็วมาหายูริเร็ว ก้อนเงินมานี่เร็ว มาเร็ว ยูริกินอะไรนะสกปรกหรือเปล่าลูก อ้าวก้อนเงินแย่งยูริไปแล้ว ก้อนเงินแย่กับยูริอีกแล้ว ยูริไม่ยอมแล้วยูริไม่ยอมแล้วยูริชูแล้วไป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 แล้ว ยูริสลาดเนาะหลบอยู่ใต้โต๊ะนู่น ก้อนเงิน มองหายูริยูริไหนยูรินู่นยูริไหนนู่นยูริแอบนู่น ไปไหนครับ หลบอยู่ใต้โต๊ะนู่นแล้ว เอากองเงินแย่ลงมาแล้วแย่แล้ว เอาแล้วแย่แล้ว จุ่มจิ้มจุ่มจิ้ม ยูริยูริยูริ อันนี้อะไรอ่ะ อยากจะเล่นกับเขาหรือ สัตวี สัตวีออกมาเล่นกับเขาหรือ เขาแอบอยู่ใต้โต๊ะเราเล่นกันนู่น แอบอยู่ใต้โต๊ะนะยูรินะ มันทำอะไรยูริ ยูริออกมาลูกเร็วเร็วออกมาลูกเร็ว ไปเลยครับ ไปเลยไม่เล่นกับเขาแล้วครับ ไปเลยออกออกมาเล่นกับเขาแล้วครับ มานอนอยู่ข้างนี้เอง นอนสบาย ไม่เลยนอนสบายเลยครับ สัทวี สัทวีครับ ครับก่อน ครับก่อนลูกครับก่อน ไปไปหาจุ๋มจิ้มไปหาจุ๋มจิ้มไป ยูริ ยูริยูริตัวไวมากเลยครับตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ก้อนเงินเอาเร็ว ก้อนเงินเร็ว เอาจุ่มจิ้มออกมาเร็ว จุ่มจิ้มไปไหนไม่รู้ เอายูริมาเร็ว หาใครหาสยาม เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> สยามโดนกัดอีกแล้ว สยามโดนก้อนเงินกัดอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับดูความ เด็กๆเล่นกันสนุกนะครับ ดูความน่ารักของเด็กๆนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ได้ชมนะครับ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะครับ